ปล่อยมาแล้วสำหรับตัวอย่าง Godzilla x Kong ก็กลายเป็นสร้างกระแสได้ดีนะสำหรับตัวอย่างตัวใหม่ที่ปล่อยออกมาในช่วงเดียวกับที่ Godzilla Minus One กำลังเข้าฉายในอเมริกาพอดี เหมือนต่อยอดความน่าสนใจของ Monsterverse อันนี้ขึ้นมา อย่างที่เราคุยกันตอนที่เราดู teaser ตอนนั้น teaser สั้นๆที่ปล่อยภาพมาที่เราเขียนว่าเออมันคงไม่เล่นประเด็นของการ versus กันแล้ว
เออเพราะว่าภาคเดิมมันจั่วหัวเลยอะ
เพราะว่า
versus มากๆอะแล้วก็บรรยากาศของการแย่งชิงของคองกับก๊อตเนี่ยมันชัดเจนมาก จาก teaser ตัวนั้นที่เราดูกันไปตอนนั้นเนี่ย คือมันสั้นมากๆแหละ โอเค มันไม่ได้ให้เห็นไอ้ตัวก๊อตหรืออะไรเลย มันเหมือนเปิดบอสตัวใหม่
ตอนที่เราดู teaser ตอนนั้นก็จะมีเงาที่นั่งอยู่บัลลังก์ใช่ไหม
เออ
เฉลยมาก็คือไอ้เงาตัวนั้นนะก็คือสกาคิงซึ่งเป็นศัตรูตัวใหม่ที่น่าจะเรียกว่าเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวทั้งคองและ
ก๊อต
ก็อดซิลล่า
เออ
ใช่จนทำให้สองขั้วอำนาจนี้ต้องร่วมมือกันเพื่อเผชิญหน้ากับสกาคิงมันต้องเป็นตัวโหดน่าดูเหมือนกันนะที่แบบว่าสู้กับทั้งสองตัวนี้ได้แบบสูสีหรืออาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำไป
อ่า
มันจะมีช่วงแรกๆของตัวอย่างนะที่จะเห็นว่าเหมือนกับว่าคองเนี่ยมีอุปกรณ์เสริมที่ตัวเนี่ยเหมือนใส่ชุดเกราะซึ่งน่าจะได้รับการร่วมมือจากมนุษย์ด้วย
แสดงว่าคองน่าจะไปอยู่ Hollow Earth ภาคที่แล้วเราเห็นแล้วว่าบัลลังก์เดิมเขาเนี่ย เขาไปเจอมาแล้วว่าเขาเคยมีบัลลังก์เดิมอยู่ที่ Hollow Earth
คิดว่าคงเป็นทางออกที่ดีสำหรับโลกมนุษย์ละกันนะถ้าอยู่บนโลกมันก็ถือว่าเป็นถิ่นที่อยู่ที่อยู่ลำบากกันละเพราะว่า
เกาะสกราวไม่เหมาะละ
อ่ามันมัน ในหนังภาคก่อนเนี่ยมันพูดถึงว่าสามารถเดินทางไปที่ Hollow Earth ได้แล้วเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นการกลับบ้านของคองละกันก็น่าจะเป็นการที่เออคองไปอยู่ที่นั่นละกันแต่ว่าการลงไปครั้งนี้อาจจะทำให้เห็นว่าที่นั่นอาจจะมีผู้ปกครองอยู่แล้ว
อ่า
ก็คือศัตรูตัวใหม่นี่แหละก็คือสกาคิงนี่แหละที่น่าจะเป็นคนที่ยึดอำนาจอยู่ใต้ Hollow Earth อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
การที่คองลงไปเนี่ยก็เลยเกิดความขัดแย้งครั้งใหม่ที่เกิดการต่อสู้กัน
อืม อืม เพราะว่าตอนที่
อืม
Hollow Earth คราวที่แล้วเนี่ย เรายังไม่เห็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ปกครองที่นั่นอยู่
หนังยังไม่ให้เวลาสำรวจตอนนั้นนะเพราะว่าเกิดเรื่องขึ้นก่อนแล้วกันซึ่งในหนังภาคนี้มันน่าจะขยายความของ
เออเออ
Hollow Earth อ่ะออกไปแบบกว้างกว่าที่เราคิดอ่ะคือมันไม่ใช่แค่จุดที่ลงไปครั้งที่แล้วอ่ะแต่อาจจะมีอาณาจักรก็ได้
เออ มันเหมือนมีชนเผ่าด้วยนะ
มี มีอารยธรรมอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่นก็ได้นะมีเผ่าพันธุ์มนุษย์
อ่า
ดึกดำบรรพ์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
ที่เคยอยู่ที่นั่นอาจจะเกี่ยวข้องกับการบูชาคองอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะโดนรังควานด้วยสกาคิงโดนยึดอำนาจด้วยสกาคิงนี่แหละแล้วก็ทำให้เผ่าพันธุ์ของคองเนี่ยอาจจะสาบสูญสูญพันธุ์หรือหนีไปหรือตาย
อ่า
จนทำให้คองเหลืออยู่ไม่กี่ตัวเลยอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจว่าเขาจะมีทฤษฎีอะไรมาขยายโลกของ Hollow Earth หรือการสร้างความเกี่ยวพันกับคองกับเผ่าพันธุ์ที่อยู่ที่นั่นละกัน
เออ
ก็ถือว่าเป็นการขยายความเหมือนกันนะ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่าโลกของ Monsterverse ของเขาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
เออ
เรารู้สึกว่าเออตั้งแต่เราเห็นคองครั้งแรก เห็นก็อดซิลล่า มีสัตว์ประหลาดเพียบเลยหลายๆตัวหลายๆแบบเลย เริ่มไปไกลมันเริ่มแบบขยายความมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
มีไคจูตัวอื่นๆอะไรเงี้ย
ใช่ ตอนไคจูนี่ถือว่าเป็นฝั่งก็อดซิลล่าไง
เออ
เออมันมีโรเดนมีอะไรเพียบเลย มีไอ้มังกรสามหัวอะไรก็ว่านไป
อ่าคิงคิโดล่า
คราวนี้ อ่า ใช่ แต่คราวนี้พอเป็นฝั่ง Hollow Earth มันก็จะมีไคจูของฝั่งคองอีก สัตว์ประหลาดที่อยู่ใน Hollow Earth เนี่ยมันจะมีอะไรอีก
เออ
น่าสนใจ น่าสนใจ
เออในทฤษฎีการมโนเขามีบ้างไหมเรื่องราวจะเริ่มจุดไหนอะไรเงี้ย
ก็มีการเดากันแล้วกันนะ เดากันว่าจุดเริ่มต้นน่าจะมาจากการที่ตัวคองเองนี่แหละไปสำรวจโลกใต้พิภพของตัวเองอ่ะ มันเหมือนตอนนี้เป็นกลับบ้านใช่ไหม
เออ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 
ไปสำรวจสำรวจ แล้วก็ไปเจอว่าอ๋อจริงๆแล้วที่ที่เคยคิดว่าเป็นบ้านของตัวเองอ่ะโดนยึดไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ไปเจอว่าคนที่ไม่ใช่คนดิ สิ่งที่ยึดครอง Hollow Earth อยู่ก็คือ Skar King เรียกว่าเห็นหน้าก็ต้องท้าทายกันหน่อย สู้กันไปสู้กันมาคองน่าจะแพ้ในรอบแรก โดนตบไปรอบหนึ่ง แล้วก็เลยต้องไปปลุกก็อดซิลล่าขึ้นมาให้มาร่วมทีมกันมาสู้กับ
เออ
Skar King นี่แหละ
อ่า
ซึ่งถ้าเป็นแนวนั้นก็น่าจะ work นะ น่าจะสนุกนะ กับการที่เออได้เห็นสัตว์ประหลาดปะทะกันหลายๆขั้วอำนาจอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็คราวนี้เนี่ยมองชัดๆเลยว่าตัวละครมนุษย์น่าจะไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่
หนักเลยล่ะอันเนี้ยหนัก
เรามองว่าอย่างนี้แล้วกัน ถ้ามนุษย์ตอนนี้มันมีประโยชน์ในการเป็นตัวเชื่อมโยง เป็นตัวให้ข้อมูลน่ะ
อ่า
เพราะตอนนี้พอโลกมันขยายกว้างมากๆเนี่ย ไอ้ทฤษฎีทั้งหลายอ่ะ
อ่า
คองกับก็อดซิลล่ามันไม่มาอธิบายเราเราฟังหรอกว่าใครเป็นใคร
เออเออมนุษย์เนี่ยต้องเป็นคนอธิบาย
มนุษย์นี่แหละ ใช่ นักวิชาการนี่แหละหรือแบบคนชนเผ่าโบราณอะไรเงี้ย
เออเออเออ เออ
ตำนานต่างๆเนี่ย อ่ะ มาเลย มนุษย์มาเป็นตัวให้ข้อมูล มาเป็นคนบรรยายเหตุการณ์กันสักหน่อยอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
น่าจะดีน่าจะดี เนี่ย
คือหนังคองเนี่ยผมว่าเราต้องปรับโหมดแล้วล่ะเราต้องมองว่าเป็นหนังเหมือนทออย่างเงี้ยเราต้องมองว่าทอนี่สปีชีส์เนี่ยไม่ใช่มนุษย์เช่นกันกับคองกับและก๊อตมันเป็นเทพโบราณแล้วก็มนุษย์เป็นตัวห้อมล้อมแต่ว่าทอด้วยความที่รูปลักษณ์มันดูเหมือนมนุษย์มากใช่ไหมแต่ว่าโอเคคือสุดท้ายเนี่ยมนุษย์เป็นส่วนประกอบมากฉะนั้นเนี่ยส่วนของคองและก๊อตเนี่ยนะ
อืม อ่า
เราก็ต้องคงต้องมองมันเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ เราต้องมองมันทรีตมันอีกแบบละ ผมว่าอย่างนั้นมันต้องทรีตอีกแบบละ
อืม
ดูหนังปิรันย่าอย่างเงี้ยพระเอกคือปิรันย่า พระเอกคือปีมันจะทำอะไร
อืม
มันจะกินอะไร วิวัฒนาการมันจะเป็นยังไงต่อไป ต้องมีศาสตราจารย์ professor คนหนึ่งมาอธิบายว่านี่มันคือสัตว์น้ำมันอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องปรับโหมดแบบนั้นแล้วล่ะ คงจะเป็นแบบเดิมไม่ได้
ใช่ แต่จริงๆ คอนเซปต์แบบนี้มันน่าจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าคือโอเค ย้อนไปที่ก็อดซิลล่า ตอนนั้นมันยังไม่ได้ให้บริบทของโลกของสัตว์ประหลาดพวกนี้เท่าไหร่ไง
อ่า
แค่มองเอออยู่ก็มีสัตว์ประหลาดตื่นขึ้นมา แต่พอตอนที่ versus กันเนี่ย หนังมันก็ให้คอนเซปต์เพิ่มเติมมาตรงที่ว่าโลกเราเนี่ย พวกก็อดซิลล่าพวกคองนี่แหละอยู่มาก่อน ก่อนที่จะมีมนุษย์
อ่า
พอสิ่งมีชีวิตไคจูยักษ์พวกเนี้ยเริ่มหายไปเริ่มจำศีลไปนะมนุษย์ถึงได้ค่อยๆคืบคลานขึ้นมามีบทบาทบนโลก เจ้าครองพิภพที่อยู่มาก่อนก็คือสัตว์ยักษ์พวกนี้แหละ
อืม
มนุษย์เป็นผู้มาทีหลังแล้วกัน แล้วพอตอนนี้มันตื่นขึ้นมาหลายตัวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย มนุษย์นี่แหละกำลังจะโดนทำให้สูญพันธุ์ไปจากพื้นผิวโลกก็ได้ไง นี่คือโลกของสัตว์ยักษ์
คองเนี่ยคือสัตว์ดึกดำบรรพ์แล้วก็การค้นพบคองเนี่ยก็จะทำให้มนุษย์รู้ว่าห่วงโซ่บนสุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเองหรือเปล่า ซึ่งผมรู้สึกว่าอันนั้นอะไปดูใน Planet of the Apes ภาคใหม่ไปดู
<laughs>
ไปดูใน Planet of the Apes ภาคใหม่
เออ อืม
<laughs> ทั้งโลกเนี่ยกลายเป็นลิงหมดเออก็เดี๋ยวไปดูแต่โอเค
อืม
อีกอย่างผมคือว่าจุดข้อสังเกตณตอนที่ร่วมมือกับก๊อตแล้วเนี่ย เหมือนคองใส่ Infinity Gauntlet ละ แสดงว่าไอ้ขวานอันแรกของคองเนี่ย
อืม
โดนตบไปด้วยหรือเปล่า เราจะเห็นในฉากท้ายตอนที่ร่วมมือกับก๊อตเนี่ย ไม่มีขวานที่เป็นเราเห็นในภาคแล้วโคตรเท่นะ อันนี้ไม่มีว่ะ ได้ใส่ Infinity Gauntlet แทน อาจจะต้องซัดกับคองอีกตัวแบบนั้นก็ได้
น่าจะเป็นไฮไลท์อีกอย่างนะ คืออย่างตอนที่ versus กันเนี่ย ตอนที่รวมพลังสู้กับเมกะก็อดซิลล่าเนี่ยก็สนุกแล้วนะ ตอนนั้นที่
เออ
ฉากแอคชั่นเนี่ยนะ พูดถึงว่ามันเป็นหนัง monster ไคจูสู้กันนะ แล้วก็ตอนนั้นคือดีไซน์ก็สนุกตื่นเต้นระดับหนึ่งแล้ว คราวนี้เนี่ยด้วยความที่มองว่าถ้าศัตรูมันคือสกาคิงเนี่ยที่ลีลาการต่อสู้มันน่าจะตื่นเต้นกว่าการที่ตัวเมกะก็อดซิลล่ามันการเคลื่อนไหวมันมีไม่เยอะไง
อ่า
ยิงพลังอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นสกาคิงเนี่ยการเคลื่อนไหวการออกแบบฉากต่อสู้ที่มีการใช้อาวุธได้อะไรเงี้ยน่าจะสนุกนะกับการปะทะกัน ถ้ามันเป็นไคลแม็กซ์สุดท้ายที่คองร่วมมือกับก็อดซิลล่าปะทะกับสกาคิงโอ้โห
อ่า
น่าจะเป็นการต่อสู้การออกแบบที่มันมากนะ
เออ
เออ
ดูท่าเนี่ยไอ้ Scar King เนี่ยนะ มันมีความน่าจะดิบเถื่อนกว่าของคองนี่มันมวยเชิงไง มันแบบว่า
<laughs>
ดูต่อยแล้วมันดูดี Scar King นี่น่าจะมวยวัดเนี่ย น่าจะเอาเรื่องอยู่
แค่ดีไซน์ก็ถือว่า work นะ คือโอเค ไม่รู้ว่าตัวใหญ่กว่าหรือเปล่านะ แต่แบบแค่มีโครงกระดูกแบบเหมือน
เออ มันดูเถื่อนกว่า
เออ เหมือนแบบเผ่าพันธุ์คองแบบกระจอกมากฆ่าแล้วเอาโครงกระดูกมาเป็นเครื่องประดับอะไรเงี้ยโอ้โหแบบ
เออ
อย่างโหด อย่างโหดบอกเลย
เออ เออเออเนี่ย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 ถ้าเป็นคนด้วยกันเนี่ยสกาคองเนี่ยมันก็ต้องรอยสักเนี่ยเต็มตัว <laughs> แบบว่าโอ้โหเป็นชนเผ่าไอ้ของเรานี่ดู
อ่าใช่
clean clean ไม่มีอะไรเลยของเราเนี่ยคือแบบว่าไอ้นี่
ใช่ใช่
อันนี้คือคองเก๋าคองเก๋า
คือ ใช่ หัวกะโหลกมา โครงกระดูกมาอะไรเงี้ย
เออ
ลายสักต้องมา
เออ
เออ
รถถังฝั่งธนเออ
น่าดูน่าดู อืม
อ่ะ
เรามองว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยที่ดีมากเลยนะ หนังน่าจะเข้าปีหน้าอะไรเงี้ย ตัวอย่างนี้สร้างความตื่นเต้นเลยนะ คือโอเค เราอาจจะชอบโลกของสัตว์ประหลาดอย่างนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็ความบ้าพลังที่เขา set up มาเนี่ย มันน่าจะส่งผลแล้วล่ะ มันน่าจะถึงเวลาที่จะจัดหนักให้คนดูที่เป็นแฟนคลับแล้วล่ะ ถือว่าเป็นการปล่อยตัวอย่างที่ดีและการที่สร้างความตื่นเต้นได้ น่าดู น่าดู
ไอ้จักรวาลของไอ้สองตัวเนี้ยหลังจากที่รวมกันแล้วเนี่ยเขามีอะไรให้เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดแล้วกัน คือจักรวาลอื่นจะเป็นไงก็แล้วแต่แต่จักรวาลของไอ้ monster เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย คือไม่เคยย่ำอยู่กับที่หรือประเด็นเดิมตอนแรกคนเก็งกันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเจอกันล่ะ พอเจอกันแล้วยังไงต่อตอนแรกเก็งว่าอีเวนต์เดิมที่เคยเป็นแบบว่าคลาสสิกขึ้นหิ้งของก็อดซิลล่าเนี่ยอย่างคิงกิโดราพวกที่มันรวมสัตว์รวมไคจูสายพันธุ์อื่นๆเนี่ย เราก็ได้เห็นไปแล้ว ใน Godzilla King of Monster ใช่ไหม ซึ่ง
อืม
อันนั้นก็ตอบโจทย์ไปแล้ว แล้วจบไปแล้ว God versus Kong ก็จบไปแล้ว Happy Fulfill เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหมันจะมีอะไรอีกตอนนี้เปิดมาเป็นอีกอันหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเปิดมาทีไรก็ว้าวอ่ะเอางี้ดีกว่าไอ้จักรวาลคองกับก็อดเนี่ยฉะนั้นก็มีอะไรให้ได้ว้าวอยู่ตลอดอ่ะในจักรวาลนี้แล้วกัน
ความน่าสนใจตอนนี้อย่างที่บิ๊กบอกว่าตอนนี้มันเหมือนขยายโลกไปเรื่อยๆใช่ไหมคือตอนนี้เรา เห็นตัวอย่างจากหนังตัวใหม่เนี่ยแต่มันมีซีรีส์ด้วยไง
อ่าอ่า
ที่ ขยายความโลกของสัตว์ประหลาดในโลก Monsterverse ของเขาเนี่ยอย่างตอนนี้ที่กำลังฉายอยู่ Monarch Legacy of Monster อยู่ด้วย
อ่าอ่าอ่า
แต่เรายังไม่ได้ดูนะแต่เขาก็มองว่าตัวนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการขยายความที่เหมือนกับว่าตอนนี้ตัว The Movie เนี่ยมันเป็นการจ้ำเวลาใช่ไหม
อ่า
จากยุค เจ็ดสิบ มายุค สองพัน มันมีแกปช่องว่าง
อ๋อใช่
ที่ให้อธิบายเรื่องราวอ่า
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างไอตัวคองสก u ไอแลนด์เนี่ยมันก็คือที่เราเห็นไอไอทอมฮิดเดิลตันกับบีลาสันน่ะ
ใช่ใช่
ยุคเก่าๆเลยพอเราดูตอนนี้เราคิดว่ามันคนละยุคกันชัดเจน
ใช่มันคือยุค เจ็ดสิบ ในหนัง
อ่า
ในท้องเรื่องแล้วก็ตัวซีรีส์นี่แหละที่จะไปเติมช่องว่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเป็นคำอธิบายทฤษฎี
อ๋อ
ต่างๆนานาที่ คนดูยังไม่รู้อ่ะ คือคล้ายๆว่าตอนนี้เป็นโอกาสดีที่ซีรีส์พวกนี้แหละที่จะไปรวบรวม
อ่า
เรื่องราวต่างๆที่อยากจะอธิบายโลกของคองกับก็อดซิลล่าให้มันหนักแน่นน่ะเรามองว่าถ้าคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ เอาใจอ่ะ
อ่าอ่า
เหมือน fan service อ่ะ คือไม่อธิบายในหนังก็จริงอ่ะแต่ว่าในซีรีส์นี่แหละเดี๋ยวจะ service ได้เต็มที่เลย
อ่า
เราก็กะว่าเดี๋ยวจะหาโอกาสดูตัว monarch เหมือนกันว่ามันมีทฤษฎีมันมีความเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงน่าสนใจ
ความดีงามมันอยู่ตรงที่ว่า ไม่ต้องดู monarch ก็ดูหนังได้
ใช่ใช่
บางจักรวาลเนี่ย
คือ ไม่ได้แล้ว
ไม่ดูซีรีส์ไม่ได้นะ ไม่ใช่บางจักรวาล หลายจักรวาลของบางค่าย ไม่ดูซีรีส์ไม่ได้นะ
คือ จริงๆเราก็มองอย่างนี้นะว่าไม่ควรจะเชื่อมโยงขนาดนั้น ไม่ต้องไปแบบอ้างอิงแบบโอ้ยถ้าคุณไม่ดูตรงนั้นแล้วตรงนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่ถ้าแยกกันอยู่แล้วสำหรับแฟนคลับหรือใครที่อยากจะตามอ่ะแล้วค่อยไปเก็บเอาก็ได้อย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ให้คนดูไปเชื่อมโยงเอาเองอ๋อตรงนั้นที่ไปอย่าขัดกันเองอ่ะ สมมติว่าข้อมูลบางอย่างที่ในตัวหนัง The Movie ไม่มีแต่ซีรีส์โอ้ยอธิบายไปเพียบเลยถ้าอยากรู้ detail ไปดูตรงนั้นสิแต่ตอนดูหนังก็ไม่ขัดนะไม่ได้แบบรู้สึกเออขาดอะไรไปนะ
อ่า
ถ้าแต่ว่าข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนเป็นส่วนเสริมที่ดีมาต่อยอดให้กับแฟนคลับคนที่แบบคลั่งไคล้โลกของ monster ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อ่ะ รอดูตามนั้น
ไม่นานเกินรอ
Godzilla x Kong The New Empire